ภาคเหนือของไทย นอกจากมีวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ยังมีภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการรักษาสุขภาพที่สืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปีอีกด้วยครับ ในทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของวิถีชีวิตที่เสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับผู้คนที่นี่กันครับ มาเริ่มที่การย่ำขาง หรือการใช้เท้าที่ชุบน้ำสมุนไพรสัมผัสลงบนร่างกายเพื่อบำบัดอาการเจ็บปวดครับ
ของล้านนา
มันเป็นภูมิปัญญาของล้านนาของศาสตร์ของทางเหนือ
อืมอืม
ทางเหนือสมัยก่อนนี่ปู่ย่าตายายที่เปิ้นร่ำเรียนที่ไปเรียนมานี่เปิ้นบอกว่าแต่ก่อนก่อนมานี่ไอ้โรงพยาบาลหมู่มีในชุมชนของชาวบ้านเขาเนี้ย จะรักษากันเอง
ครับ
รักษาได้รักษาคนได้อย่างเงี้ย
ครับ
อ่ามันจะเป็นเปิ้นฮ้องว่าหมออ่าเปิ้นเปิ้นชาวบ้านก็จะได้มาพึ่งพาอาศัย
ครับ
น้ำตรงนี้เห็นเมื่อกี้พ่อหมอเตรียมอยู่มันมีอะไรอยู่ใน
ครับไอ้ไอ้นี้น้ำไผ่น้ำไผ่
ไพรก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ชาวเหนือเรียกว่าปูเลย
ไผ่ ครับครับไผ่ ปูเลย ปูเลย
มีไพรเท่านั้นเลย
ครับแต่ไอ้นี่คือน้ำมันงา
ครับ น้ำมันงา
ครับน้ำมันงา
แล้วเราก็ต้องใช้ทั้งคู่เลย
ครับ
หลังการย่ำขางทางชุมชนได้เตรียมข้าวซอยร้อนๆมาให้แขกทานก่อนกิจกรรมทำลูกประคบครับ การทำลูกประคบสมุนไพรคือการนำสมุนไพรมาห่อด้วยผ้าเป็นลูกก่อนนำไปนึ่งให้ร้อนแล้วมาประคบร่างกายเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยครับ จากนั้นพี่ๆยังได้สอนผมตัดกระดาษทำตุงศิลปะของชาวล้านนาที่ใช้ในเทศกาลต่างๆอีกด้วยครับ ช่วงเย็นเรามีกิจกรรมเพื่อสุขภาพคือการปั่นจักรยาน นอกจากจะได้เห็นบรรยากาศในชุมชนแล้ว ระหว่างทางเรายังผ่านอุโมงค์ต้นไม้ที่ร่มรื่นอีกด้วยครับ
อุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้
ซึ่งเป็นเส้นทางจักรยานที่เรารักษาไว้และร่วมกันอนุรักษ์จาก ร่วมกับอุทยานสุเทพปุยนะฮะแล้วก็อุทยานก็ดูแลอยู่นะฮะ
อืม ครับครับ
เป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวก็จะชอบมากๆเลยนะฮะสถานที่อย่างนี้จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายแล้วก็จะเป็นอะไรว่าสวนสุขภาพของ
อืม อืม
พฤกษาศาสตร์นะฮะตรงนี้พฤกษาศาสตร์ก็อยู่ข้างในนี่จะมีพวก
อืม
ต้นไม้ที่เป็นไม้สิบชนิดดูแลอยู่นะด้านอนาคตก็จะเป็น ที่ศึกษาดูงานนะของ
ครับ
กลุ่มเยาวชนกลุ่มผู้ที่มีความสนใจในด้านของสมุนไพรไม้ ประดับต่างๆแล้วก็เป็นไม้อาหารเนี่ยมีทั้งหมดแล้วตัวนี้ก็เยอะพอสมควรนะเป็นปอดของบ้านไร่กองขิงอีกที่หนึ่งนะฮะ
นักท่องเที่ยวยังสามารถปั่นจักรยานมาถึงวัดต้นเกวน วัดในชุมชนที่มีสถาปัตยกรรมล้านนาที่งดงามมาก เป็นต้นแบบของหอคำหลวงในงานพืชสวนโลกอีกด้วยครับ
เมื่อแลงนี้กินข้าวต้วยกันครับ
เจ้า มีกับข้าวพื้นเมืองเนาะมีแกงโฮะ
อืม
เคยกินก็
อืม
อ่าแกงโฮะคำว่าโฮะคือเอามารวมกัน
อืม
เอ่ออันนี้เป็นการถนอมอาหารของคนสมัยเมื่อก่อนเนาะเอ่อมันรอแกงเก่าบะหมี่แล้วก็เลยทำขึ้นมาใหม่ก็ได้อ่าก็ได้ทั้งสองรูปแบบเนาะทีนี้เนี่ยคือจะต้องบักกัดแกงฮังเล
อ่าครับ
จะ แกงฮังเลนี่คือมือตัวตัวชูมาเลยเนาะจะแล้วก็อันนี้ยำจิ้นไก่
ส่วนผสมมันแกงฮังเล
ยำจิ้นไก่อ่าใส่ผักไผ่
อืม
อ่าเคยกินก่อน
ปลูกบ่เคย
บะเกยอ่า
บ่เคยครับปลูกปลูกปลูกแถวแถวนี้บ่
อ่าในในในบ้านเรามีเลยจ้ะแล้วอันนี้ลาบปลาเพี้ย
อืม
ปลาเพี้ยเวลาเอาน้ำมันมาต้มมันจะมีขมนิดๆอันนี้ไส้อั่วจ้ะ
อันนี้ห้ามพลาด
ใส่อัว ชื่อว่าต้องกู้อย่าง
ไส้อั่วไส้อั่วเนี่ยตะกี้กับน้ำพริกหนุ่มอ่าไส้อั่วจ้ะ
อ่าพี่หนุ่มโอเคครับ ส่วนมากลาบปลาเพี้ยที่เขาจะมี
จ้ะ อันนี้เครื่องอ่าจะจะอันนี้ฮ้องว่าโอ้ผักผักกับ
กับแก้ม อืมนี่ขาดกับอะไร
ผักที่ปลูก
อ่าผักอ่าผัก
เราผักผักบ้านเราเลย
เอามาครับ
บ้านของผักของแม่นี่จะเป็นอ่าอินทรีย์หมดเลย ไร้สารทุกอย่างแม้แต่เอามูลสัตว์มาก็เป็นนั้นมันฮ้องว่าอ่าอย่างไก่มูลสไก่เนาะก็อย่างเป็นไก่เพราะว่าไก่ไก่อารมณ์ดี
อืม อืม
ไม่ได้ไก่ถูกขังในกรงน้อยๆนะจ๊ะเป็นไก่แปลงอันเปิ้นปล่อยในกรงใหญ่ๆครับ
อาหารมื้อนี้เราต้อง กินกับข้าวนึ่ง
จะ
ข้าว
อ่า
จะ
นึ่ง
เจอเลยข้าวนึ่งครับ
แล้ว
ลงมือเลย
ลงมือเลย
โอเค
เช้านี้ผมขอเดินชมผักพื้นบ้านที่ปลูกรอบๆที่พักโฮมสเตย์ผมสักหน่อย นอกจากจะได้ลองชิมระหว่างมื้ออาหารเย็นเมื่อวานแล้ว อาหารเช้าวันนี้ วัตถุดิบก็คือผักออร์แกนิก ปลอดสารเคมี สมกับเป็นชุมชนแห่งการดูแลสุขภาพครับ ขับรถมาทางทิศตะวันออกของเชียงใหม่ เราจะพบกับชุมชนออนใต้ ผมจะมาพักโฮมสเตย์ที่นี่ และลองสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นกันสักหน่อยครับ ที่นี่ได้รับใบรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก ว่าทำอาหารสุขภาพตามหลักโภชนาการ อาหารเป็นยาครับ
วันนี้แนะนำเป็นปลานิลทอดสมุนไพรนะครับที่นี่มีโครงการพระดำริที่เพาะพันธุ์ปลานิลให้เกษตรกรเลี้ยงแล้วก็
อ๋อใกล้ๆนี่เอง
ใช่ในใกล้ๆนะครับแล้วก็หมูแดดเดียวสูตรทางร้านใน
ครับ อืม
signature ใส่เครื่องเทศอย่างเม็ดมะแขว่นกับเม็ดผักชี
อ่าอ่าอ่า
นะครับ นี่ผักเชียงดาวผัดไข่นะครับ
ครับ
แล้วก็เมนูนี้นะครับเป็น ในชุมชนเขานิยมทานกันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเขาเรียกว่าแกงแค
แกงแค
แกงแคนะครับก็จะมีสมุนไพรสิบกว่าชนิดอยู่ในนี้นะครับ
ห้ามพลาดเลยเวลามาที่
แล้วก็เมนูนี้ลาบหมูคั่วนะครับเป็นลาบทางเหนือก็จะใส่เครื่องเทศ มะแขวนใส่เครื่องเทศเยอะนิดนึงครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของลาบจะอยู่ที่ผักออร์แกนิกทั้งหมดเลยที่มาแก้มลาบนะครับในวิถีชุมชนน้ำพริกจะมีเยอะมากวันนี้นำเสนอเป็นน้ำพริกโจ๊ะ
ครับ
ก็จะเป็นน้ำพริกตาแดงผสมกับมะเขือเทศย่างไฟหอมๆครับ
หลังอาหารก็ได้เวลามานวดผ่อนคลายด้วยลูกประคบกันบ้างครับ
ลูกประคบนี่ได้ยินว่ามีสมุนไพรหลายอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหนึ่งใบเตยนะครับสองผิวมะกรูดนะครับสามไพลหรือปูเลยนะครับสี่ขมิ้นนะครับแล้วก็ห้าตะไคร้หกใบมะขามนะครับเจ็ดใบเป้าแล้วก็แปดใบยูคาแล้วก็เก้าเกลือแล้วก็สิบก็คือ การบูน
ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้
ครับ มานึ่งประมาณสิบนาทีครับ
โอ้ กลิ่นหอมมากเลย
เมื่อพร้อมแล้วเขาก็จะเอาตัวลูกประคบอุ่นๆมานวดให้เราครับ การนวดด้วยลูกประคบสมุนไพรนี้จะให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากครับ โดยเฉพาะการได้ชมธรรมชาติไปด้วยหลังจากนั้นผมยังได้รับการนวดเท้าอีกด้วยเรียกว่าน่าจะสบายตัวไปทั้งวันทีเดียวครับ เลยชุมชนออนใต้มาเพียงสิบกว่านาทีมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้มาบำบัดร่างกายด้วยน้ำแร่จากธรรมชาติครับ
ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเขามีห้องส่วนตัวไว้ให้อาบน้ำแร่ด้วยนะครับอันนี้คือน้ำเย็นนะครับเปิดอย่างนี้มาก่อนนะ อ่าแล้วก็ให้ผสมกับน้ำร้อนนะครับอันนี้จะร้อนนิดนึงอ่า แล้วเดี๋ยวพอเต็มแล้วเราก็จะลงเข้าไปแช่ได้นะครับ ที่นี่เขามีห้องพักนะครับให้พักค้างคืนด้วยและที่พิเศษก็คือเขามีห้องแช่น้ำแร่อยู่ในห้องพักด้วยครับ ผมรู้สึกว่า เหมือนออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเลยคือแบบว่า แช่นานๆแล้วรู้สึกสบายตัวแล้วน่าจะทำให้สุขภาพดี
มื้อเช้าวันนี้พ่อเทียบทำอาหารแบบท้องถิ่นให้เราทานโดยใช้พืชผักสมุนไพรจากสวนในบ้านเรียกว่า healthy สุดๆครับ
อืมที่นี่มีลำไยด้วย
ครับมีครับลำไยปลอดสารด้วยครับ
ปลูกแถวๆนี้ไหมครับ
ครับของของในสวนเองครับ
จากนั้นพ่อเทียบพาไปเที่ยวใกล้ๆบ้าน ผมเพิ่งรู้นะครับว่าในเชียงใหม่ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายแห่งที่หลายคนน่าจะยังไม่เคยมา ถือเป็น Hidden Gem จริงๆครับ พ่อเทียบยังพาผมไปชมอ่างเก็บน้ำผาแหน แหล่งน้ำในการเกษตรของชุมชน พร้อมโชว์ภาพถ่ายเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน ตอนที่พ่อเทียบรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกด้วยครับ โฮมสเตย์ครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมประทับใจมากครับ อย่าลืมมาสัมผัสภูมิปัญญาด้านสุขภาพและ wellness ของชาวเหนือกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ